อ่ะมาถึงเรื่องนี้หลายคนชอบมากเป็นสกู๊ปพิเศษของเรานะฮะมหัศจรรย์ออร์แกนิกพลังแห่งชีวิตก็จะมาพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการทานอาหารออร์แกนิกหรือว่าอาหารที่ทำมาจากเกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้เนี่ยจะพูดถึงคนที่แพ้อาหารนะฮะทานอะไรก็เป็นผดเป็นผื่นอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับลองเปลี่ยนวิธีการรับประทานดู ลองมาทานพวกอาหารออร์แกนิกหรือว่าอาหารเกษตรอินทรีย์ดูนะครับสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันมหัศจรรย์ออร์แกนิกพลังแห่งชีวิตนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อด้วยกิจกรรม
ค่ะ
ซี เอส อาร์ เพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
ค่ะจากแล้วเราก็จะไปพบกับอาจารย์ประมาณในคุยคดีตีข่าวค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นผื่นเนี่ยก็คือเอ่อ มันจะเหมือนกับว่าพอทานเข้าไปใช่ไหมคะเขาก็จะมีผื่นแบบเป็นจุดๆๆเล็กๆเลยรอบๆปากเริ่มแดงขึ้นแดงไปแดงมาเริ่มจนปากรอบๆปากเริ่มแห้งแล้วก็เป็นตกสะเก็ดแดงๆอะค่ะคือผิวแห้งมากจนแตกแล้วก็ตรงนี้จะมีเลือดไหลตลอดเวลาพอรู้ว่าเขาเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะเปิ้ลก็ไปอ่านพวก research paper แล้วก็เจอว่าคนที่มีกลุ่มอาการพวกแพ้ภูมิแพ้อาหารเนี่ย ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงแต่งสารเคมีหรือสีกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หันไปทานพวกออร์แกนิกตอนนั้นก็เลยเริ่มไปซื้อข้าวออร์แกนิกแล้วก็ซื้อผักออร์แกนิกเนี่ยค่ะมาต้มมาตุ๋นให้ลูกทานรวมทั้งให้ลูกเนี่ย งดอาหารที่มีกลุ่มความเสี่ยงพวกนมวัวถั่วไข่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาการเขาเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆพอเรามาเจอว่าเอ้ยเขามีปัญหาเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตั้งใจทำอาหารที่ดีที่สุดให้กับเขา ซึ่งอาหารที่ดีที่สุดก็คืออาหารที่มาจากธรรมชาติ
รักอินทรีย์ รักโลก กับกระทรวงพาณิชย์